สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจากทีม Grouper Fish Aerospace Industry นะครับ วันนี้นะครับเราจะนำเสนอเรื่องภารกิจของของทีมพวกเราที่ทำใน Kerbal Space Program นะครับ เชิญรับชมได้เลยครับ
เฟสหนึ่ง พวกเราจะส่งดาวเทียมรีเลย์เข้าไปใน Low Kerbin Orbit สองลำ เพื่อส่งสัญญาณกลับไปที่ดาวเทียมของเคอร์บินที่เรียกว่า The Moon และส่ง relay satellite หนึ่งตัวไปที่ดวงจันทร์ของเคอร์บินกับดาวเทียมสแกนเนอร์หนึ่งตัวเพื่อไปตรวจหาทรัพยากรเพื่อสร้างเชื้อเพลิงให้กับตัวขนเชื้อเพลิงของเราได้
ส่วนในเฟสที่สองครับเราก็ทำการส่งตัว lander เนี่ยไปที่มันครับ เพื่อเก็บตัวอย่างแล้วเอาตัวอย่างเนี่ยมาวิเคราะห์นะครับว่ามันมีอะไรเป็นสารประกอบหรือตัวประกอบอะไรบ้าง โดยที่ว่าตัว lander ของเราเนี่ยครับจะใช้ เครื่องยนต์ไอพ่นประเภทเชื้อเพลิงเหลวที่เป็นแบบ Terrier Engine เพราะว่าตัวเครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นตัวที่ว่าเราได้ประสิทธิภาพสูงสุด แล้วก็มี Delta V ที่เหมาะสมกับการนำมาใช้เป็น มอเตอร์ในการช่วย landing ของเรานะครับ โดยตัว landing lander ของเราเนี่ยครับจะใช้เป็นเหมือนสว่านเจาะในการเก็บตัวอย่างแล้วก็นำมาวิเคราะห์ในทางวิทยาศาสตร์ผ่านตัว
ในเฟสที่ สาม หลังจากทำการสำรวจเสร็จแล้ว เราจะส่ง lander ที่สามารถขุดแร่ธาตุและก็เปลี่ยนแปลงแร่ธาตุนี้เป็น oxidizer เป็น liquid fuel และเป็น monopropellant นะครับ โดยที่ lander นี้จะใช้เครื่องยนต์ skipper ซึ่งเป็นเครื่องยนต์อันอันใหญ่ที่เหมาะสมสำหรับแบบยานยานอวกาศที่ใหญ่นะครับ เราก็จะมี ไอ เอส อาร์ ยู โมดูลหนึ่งโมดูลเพื่อที่จะแปลงแร่ธาตุนี้เป็นเชื้อเพลิงนะครับ และก็ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยเราก็จะใช้แบตเตอรี่ความจุสูง สาม แบตเตอรี่ครับ แล้วก็ พลังงานนี้พลังไฟฟ้าก็จะใช้โซลาร์เซลล์และก็ radio isotope generator หนึ่ง generator ครับ
ที่เราเลือก The Mun เพราะว่า หนึ่ง มีแร่ที่สามารถแปรรูปเป็นเชื้อเพลิงได้ สอง เพราะเข้าโคจรได้ง่ายกว่าบริวารของเคอร์บินทั้งหมด และใกล้เคอร์บินด้วยครับ
ซึ่งจากที่ท่านผู้ชมเห็นตอนนี้นะครับ เราจะปล่อยดาวเทียม สอง ดาวเทียมขึ้นไปใน Kerbal Orbit นะครับ ซึ่งทั้ง สอง ดาวเทียมนะครับ เราจะปล่อยใช้ Ascent Vehicle ที่เป็นจรวด สอง stage นะครับ stage แรกจะเป็นจะเป็นเครื่องยนต์ ชนิด Liquid Fuel แล้วก็ Solid Fuel พร้อมกันนะครับ แล้ว stage สองก็คือ Liquid Fuel ครับ เราจะ burn ขึ้นไปใน atmosphere หลังจากนั้นก็ สร้าง วงโคจรที่มี apoapsis กับ periapsis ประมาณหนึ่งแสนเมตร ไกลจากพื้นผิวของเคอร์บินครับ หลังจากนั้นก็ปล่อยดาวเทียมออกครับ เพื่อเริ่มภารกิจของเราครับภารกิจของเราครับ การซึ่งการ ปล่อยจรวดรอบที่ สอง นี้นะครับ จะเป็นการปล่อยเครื่องสแกนเนอร์ของเราครับ ซึ่งเราจะไปสแกนดวงจันทร์ครับ ตอนนี้นะครับ จากที่เห็นบนจอเรากำลังทำวงโคจรรอบเคอร์วินอยู่ครับ ซึ่งรอบแรกไม่ไม่ไม่ได้ผลเพราะว่าเกมมีปัญหาเรื่องทาน time warp นะครับ รอบที่ สอง เราก็ลองส่งยานอวกาศเราขึ้นไปใหม่อีกรอบนึงนะครับ โดยรอบนี้เราตั้ง apoapsis กับ periapsis เป็นประมาณ หนึ่งแสนเมตร ไกลจาก surface ของเคอร์บินนะครับ หลังจากเราถึงจุด apoapsis แล้วเราก็ทำการ burn เพื่อสร้าง วงโคจร หลังจากนั้นเราก็ทำการ burn เพื่อ เพื่อสร้างวงโคจรเราให้ใหญ่พอที่จะไป intersect กับวงโคจรของดมัน ซึ่งตอนซึ่งเวลาเป็นสิ่งสำคัญในการ intersect นะครับ ซึ่งนี่เราก็นี่ที่เห็นนะครับ เรากำลังทำการ adjust orbit ของเราจน orbit เราสามารถ intersect มันในเวลาที่ถูกต้อง และในเวลาที่ดีสำหรับการที่เราสามารถ หันทางหันจรวดเราไปทาง retrograde เพื่อดันให้ จรวดเราเข้าไปมีวงโคจรกับมันเห็นจากที่นะครับ เราก็ทำการดันเข้า retrograde แล้วก็สร้างวงโคจรกับมันครับ หลังจากเราสร้างเสร็จ เราก็ต้องปรับวงโคจรเราเป็นวงโคจรแบบขั้วโลก เพราะว่าสแกนเนอร์นี้สามารถทำงานใน ในวงโคจรที่เป็น polar หรือขั้วโลกได้เท่านั้นครับ ซึ่งต่อไปนะครับ เราจะปล่อยยานที่จะเป็นยาน lander ของเรานะครับ ซึ่งเราก็เหมือนเดิมนะครับ จะเข้าวงโคจรก่อนเคอร์บินก่อนจะเข้าวงโคจรกับเคอร์บินเสร็จ transfer วงโคจรเราไป intersect กับมันครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ intersect กับมันสำเร็จแล้วเราก็ time warp ไปตรงที่เราสามารถ burn ได้ burn เสร็จแล้วก็ค่อย time warp ไปตอนไอ apoapsis ตอนเราอยู่ใกล้มันครับ transfer เสร็จแล้วก็เข้า orbit กับมัน burn retrograde เพื่อสร้างวงโคจรกับมันครับ หลังจากนั้นเราก็ ทำการ deorbit ครับ ซึ่ง deorbit รอบนี้เรา deorbit เราจะ deorbit ใช้ stage ที่สองแล้วครับ เพื่อประหยัดน้ำมันมากที่สุดที่เราทำได้ครับ หลังจากที่เราทำแบบนี้ครับ เราก็ปล่อย stage ที่ สอง ของเราครับ ถ้าตอนปล่อยเราก็ปล่อยให้ lander ของเราลงจอดด้วยเครื่องยนต์เทียของมันเองครับ ซึ่งหลังจากนี้เราก็จะทำการขุดเจาะและหาแร่ธาตุที่อยู่บนน้ำมันครับ นี่นะครับจะเป็น phase สุดท้ายของภารกิจเราก็คือการส่ง lander ไปที่ the Mun ครับ ซึ่งนี่ไงครับเราเรานี่ครับคือการที่เราส่ง lander ไป the Mun อันนี้ผมขออนุญาต skip ตอน take ตอน take off และตอนทำ orbit และตอน transfer ไป the Mun นะครับ เพราะนั้นเสียเวลาในการทำคลิปครับ แล้วก็เวลาในคลิปจะหมดแล้วก็คือตอนนี้แล้วก็ตอนนี้ตอนนี้พวกเราก็กำลัง ลงจาก วงโคจรแล้วใน the Mun แล้วก็ลงมาช้าๆ เปิดเปิดเครื่องยนต์จรวดช้าๆ แล้วก็มาลงจอดบน the Mun ครับ ลงจอดเสร็จแล้วจะมีการปล่อย ระบบเจาะสว่านแล้วเปิดเครื่อง ไอ เอส อาร์ อยู่แล้วเปิดแสงโซลาร์เซลล์เพื่อเริ่มปั่นไฟฟ้า สำหรับการขุดเจาะครับ ซึ่ง หลังจากนี้นะครับเราก็จะทำการ time warp ไปประมาณสัก สองถึงสาม ปีเพื่อดูว่า ปริมาณน้ำมันจะถูกผลิตเยอะเท่าไหร่ แล้วก็น้ำมันจะถูกผลิตในความเร็วเท่าไหร่ครับ ซึ่งนี่ครับเราก็จะ time warp ไปต่อต่อต่อเนื่องครับ แต่ข้อสุดท้ายแล้วนะครับ จากการ time warp ของเราเพื่อเติมถังน้ำมันทั้ง liquid fuel oxidizer และ monopropellant ครับ จะใช้เวลาประมาณสัก สาม ปีครับ ซึ่งในชีวิตจริงก็เข้าใจนะครับ ใช้เวลานาน แต่เพราะเราอยู่ใน Kerbal Space Program เราสามารถทำการ time warp ได้เยอะเท่าไหร่ก็ได้ก็ได้แก้ปัญหาโดยการ time warp ครับ ที่ผมขออนุญาตจบการนำเสนอตรงนี้ครับ แล้วก็ขอขอบขอบพระคุณทุกคนที่มาตั้งใจชมคลิปถึงณบัดนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ